สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ด้านการค้าโลกตามที่เราได้สัญญาเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากด้วยวันนี้อะค่ะ วันที่ 8 กรกฎาคมคือวันที่เราอัดคลิปกันเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐได้ออกมาประกาศนะคะ ตัวมาตรการเกี่ยวข้องกับตัว import tariff ฉบับใหม่อีกแล้ว ก็ใช้เรื่องของตัวเลขนะคะ เป็นตัวดึงความสนใจเราอีกครั้งหนึ่ง ในรอบนี้ค่ะมีประเทศที่อยู่ในกลุ่มเข้าข่ายนะคะ ที่ประธานาธิบดีออกประกาศชุดใหม่ออกมาเนี่ยทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือดีลไปแล้ว 1 คือเวียดนามนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะคะ กลุ่มสุดท้ายอีก 12 ประเทศก็ได้รับจดหมาย ค่อนข้างที่จะพร้อมเพรียงกันนะคะ รวมทั้งสิ้น 15 ประเทศนะคะ โดยที่ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันว่ามาตรการภาษีฉบับใหม่ของประธานาธิบดีสหรัฐประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยกรอบภาษีเนี่ยอยู่ที่ในกรอบ 25-40% นะคะ ข้อที่ 2 rip off นะคะ ตัวมาตรการฉบับเก่าไปแล้วนะคะ ให้มาตรการฉบับนี้มีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ อันนี้คือ Key Event หลัก ภายหลังจากที่เห็นตัวเลขกันนะคะ แต่ละคนก็พยายามที่จะย่อยตัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ในลำดับขั้นถัดไปนะคะ ก็จะมานำเสนอว่าผลกระทบที่มีต่อ GDP แต่ละประเทศคู่ค้าต่างๆ ตามที่เรียนไปแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นขอ wrap up ตัว import tariff ชุดใหม่ก่อน เวียดนามเราเห็นไปแล้วจาก 40% เดิมลดลงเหลือ 20% นะคะ เกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ 25% มีประเทศที่ได้รับการปรับลดอัตราภาษีนำเข้าด้วยนะคะ ประกอบด้วยใครบ้าง ก็จะมีพม่านะคะ มีลาวนะคะ แล้วก็มีคาซัคสถานนะคะ กัมพูชาแล้วก็บังคลาเทศ มีประเทศที่คงที่ด้วยประกอบด้วยแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ประเทศไทยและอินโดนีเซีย สำหรับไทยและอินโดนีเซียเนี่ยที่บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงก็คืออยู่ที่ 36% สำหรับไทยนะคะ 32% สำหรับอินโดนีเซีย แล้วประเทศในกลุ่มอาเซียนเพื่อนบ้านเราเช่นกันนะคะ ตัวมาเลเซียก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 25% เท่ากับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับตัวอัปเดตตัว tariff ใหม่ เรามาดูกันต่อค่ะว่าผลกระทบ ต่ออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราเห็นกันอยู่ว่าเวียดนามนะคะ เราทราบกันดีอยู่ว่าตัว import tariff เขาได้รับการปรับลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ในรอบแรกเนี่ยโดนไป 40% มาบรรลุดีลที่ 20% แต่ว่า Impact ของ GDP เนี่ยเขายังมากที่สุดนะคะคือติดลบ 1.3% นะคะสำหรับประเทศไทยและประเทศกัมพูชาบังคลาเทศก็จะเสี่ยงลดลง 1.1% นะคะก็ยังน้อยกว่าเวียดนามเนาะแล้วท้ายสุดแล้วของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะก็คาดว่าจะได้รับผลกระทบเนี่ย 0.9% และ 0.7% ตามลำดับดังนั้นกรอบของผลกระทบอันนี้เนี่ยค่ะก็จะอยู่ในระดับปริ่ม 1 หรือว่าเกิน 1% นะคะของตัว GDP growth แล้วแต่ว่าจะถูกชาร์จเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่ว่า import tariff เนี่ยมีผลต่อกรอบสินค้าที่ซื้อขายระหว่างกันเท่าไหร่นะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะถามว่านัยยะต่อการลงทุนเนี่ยเราต้องกังวลหรือเปล่า ข้อแรกอยากจะนำเสนอประมาณนี้นะคะว่า ตัวมาตรการอันนี้เนี่ย in a way หรือว่าในเชิงนัยยะแล้วเนี่ย เขาเลื่อนเวลาให้เราเนาะ จากเดิมเนี่ย มาตรการแรกควรที่จะ มีผลบังคับใช้ในวันที่ 9 ใช่ไหมคะตอนนี้เขาเอามาตรการใหม่มาแล้วบอกว่าขอเลื่อนระยะเวลาไปเป็นวันที่ 1 สิงหาคมดังนั้นเหมือนจะแย่แต่เลื่อนเวลาให้นะคะอันที่2อยากจะนำเสนออะไรอีกบ้างจะบอกว่าประเด็นกฎหมายที่ประธานาธิบดียืนยันใช้เพื่อ support การใช้มาตรการภาษีนี้นะคะ ทราบไหมว่าการเป็นผู้นำประเทศอยากจะทำอะไรต้องมีกฎหมายรองรับและสำหรับเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะประธานาธิบดียังใช้กฎหมายที่ชื่อว่า IEEPA อยู่นั่นก็คือ International Emergency Economic Power Act ซึ่งกฎหมายอันนี้ทุกท่านถ้าจำได้ติดตามเรื่องนี้นะคะยังอยู่ในศาลเนาะว่ากฎหมายนี้รองรับการกระทำของประธานาธิบดีไหมแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ไต่สวนจะทราบผลเนี่ยนะคะที่ตัวศาลเนี่ยเขาไต่สวนวันที่ 31 กรกฎาคมแต่ประธานาธิบดีก็ยังใช้กฎหมายฉบับนี้อยู่ดังนั้นมันก็มีสิทธิ์เนาะที่เขาอาจจะถูก พิจารณาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นจุดในเชิงกฎหมายที่เราจะต้องติดตามดู ประเด็นถัดไปค่ะอยากนำเสนอว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่ประเทศส่งออกหลักแต่เพียงอย่างเดียวแต่จะได้รับผลกระทบเนี่ยต่อสหรัฐเองเช่นเดียวกันนะคะ Core Inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยจะปรับขึ้นประมาณ 0.6% นะคะ GDP เนี่ยอาจจะถูกปรับลงสำหรับสหรัฐเนี่ยประมาณ 1% นะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีต่อสหรัฐเลยนะคะและที่สุดท้ายแล้วเนี่ยนโยบายภาษีอันเนี้ยครอบคลุมไม่ถึง 20% ของสินค้านำเข้าทั้งหมด ดังนั้นมันแปลว่าอะไรนะคะถ้าเราติดตามตัวข่าวไปด้วยกันเนี่ยประธานาธิบดีเขาจะอัปเดตนะคะว่าตอนนี้เขากำลังคุยกับจีนอยู่กับอังกฤษอยู่เขาน่าจะบรรลุดีลกับอินเดียได้เร็วๆนี้แต่คนที่เขายังบรรลุดีลไม่ได้เขาจึงส่งจดหมายมา เห็นภาพตรงนี้ไหมคะว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไร เขาอยากได้ดีลเนาะ เขาไม่ได้อยาก ใช้มาตรการอันนี้ และเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลื่อนมาตรการนี้ออกไปอีก1เดือน ให้แต่ละประเทศที่ได้รับจดหมายนี้นะคะ ต้องเร่งเจรจา เพราะฉะนั้นสำหรับตัว Trump เองคำว่าเจรจาก็ยังอยู่บนโต๊ะ และก็เป็นประเด็นหลักที่เขาอยากได้ เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าตัวตลาดเองหลังจากทราบข่าวนี้ย่อยข่าวเสร็จไปต่อเลย แปลว่าอะไร แปลว่ายังมีเวลาให้แต่ละประเทศ แต่ละคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ลองไปพิจารณาดูแล้วย่อยข่าวใหม่แล้วนะคะนำเสนอข้อเสนอใหม่ที่ถูกใจสหรัฐมากกว่าเดิม เพราะว่าเขาให้เวลาต่ออีกแล้วอีก1เดือนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ส่งเป็นนัยยะในเชิงการลงทุน ว่าสำหรับนักลงทุนเองยังมีเวลาต่ออีก1เดือน แต่ว่าสำหรับตัวคณะรัฐมนตรีและผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องแล้ว1เดือนไม่ถือว่าเยอะนะคะ เราอาจจะต้องเร่งทำงานหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวดีลอันใหม่จะต้องบรรลุให้ได้นะคะ วันนี้ก็นำเสนอเหตุการณ์สำคัญประมาณนี้นะคะ ว่าเรื่องของตัวประธานาธิบดีสหรัฐที่ออกมาเผยมาตรการภาษีใหม่ ส่งผลในเชิงนัยยะต่อการลงทุนอย่างไรนะคะ เรามาพบกันในสัปดาห์หน้าว่าจะมีประเด็นอะไรน่าสนใจต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ